สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง D Channel ของเรานะคะ วันนี้เราจะแปลคอมเมนต์ชาวเม็กซิกันกับชาวลาตินอเมริกา ที่วง โฟร์มิกซ์ วงไอดอลของไทย ไปแสดงมินิคอนเสิร์ตชื่อว่า โฟร์มิกซ์ ยูนิค เม็กซิโก ที่ประเทศเม็กซิโกกันค่ะ ไปฟังกันว่าชาวเม็กซิกันกับชาวลาตินอเมริกา จะมีความคิดเห็นยังไง เริ่มที่ความคิดเห็นที่หนึ่งกันค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่งกล่าวว่า เป็นการนำเสนอที่เหลือเชื่อจริงๆ ฉันหวังว่าคุณจะกลับมาที่เม็กซิโกในไม่ช้านี้ ฉันรักคุณ นี่คือโฟร์มิกซ์ ผมเป็นคนหนึ่งที่มาร่วมงานไม่ได้ ผมอยู่ฮาลิสโก ไปเที่ยวไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ พวกเขาทำให้มันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน แม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่ฉันก็สามารถเห็นพวกเขาได้ ฉันจะไม่มีวันลืมวันนั้น ฉันรักพวกเขามาก กลับมาเร็วๆนะที่รัก ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ต้องมาสเปนที่บาร์เซโลนาเท่านั้น ที่พวกเรารอคุณอยู่ ฉันรักพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก ฉันหวังว่าสักวันคุณจะได้มาเม็กซิโกอีกครั้ง ยูนิคของเม็กซิโกทั้งหมดรักคุณมาก ซึ่งยูนิคก็คือชื่อแฟนคลับของวงโฟร์มิกซ์นะคะ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันขอโทษที่ไม่สามารถไปที่นั่นได้ แต่ฉันดีใจมากที่ได้เห็นยูนิคจำนวนมากแสดงการสนับสนุนของพวกเขา และฉันขอโทษในนามของผู้ที่ทำให้พวกเขาไม่สะดวก โฟร์มิกซ์ ยูนิค และเม็กซิโกรักพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ดีใจที่ได้ดูและเห็นทุกคนร้องเป็นภาษาไทย ฉันรักพวกคุณ ฉันต้องการพบคุณที่บราซิลด้วย มาร่วมร้องเพลงส่งความรักให้กันเยอะๆนะคะ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ พ่อแม่ไม่อนุญาตให้ไปคอนเสิร์ต แต่ยังสนับสนุนหลังจอ I love them a lot ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ช่วยฉันด้วย ฉันอยากไปที่นั่น แต่ฉันมาจากเปรู ฉันหวังว่าพวกเขาจะมาแสดงคอนเสิร์ตที่นี่ ฉันดีใจมากที่ยูนิคร้องเพลงกับพวกเขา พวกเขาช่างเหลือเชื่อ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ โชคดีที่ผมอยู่แถวหน้า ตอนพวกเขาจากไปก็สัมผัสได้ ทุกอย่างดีมาก ไม่นับการจัดงานแย่ๆ ทั้งที่ชอบมากๆ แม็กก้าหันมาหาผม ผมกรี๊ดเลย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ยินดีด้วย พวกคุณทำได้ดีมาก ผมภูมิใจที่พวกคุณได้ไปเยือนลาตินอเมริกา คราวหน้ามาที่เปรูกันเถอะ เราจะรอพวกคุณด้วยความรักมากมาย นินจา ฉันรักคุณ โอ้ my god ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันภูมิใจในตัวพวกเขามาก ฉันติดตามพวกเขามาเกือบหนึ่งปีแล้ว และพวกเขาก็เติบโตขึ้นมาก ฉันหวังว่าพวกเขาจะเป็นแบบนี้ต่อไป โฟมิก เท่ากับพรสวรรค์ที่มีความสามารถ เท่ากับโฟมิก ความคิดเห็นต่อไปนะคะ ฉันอยากไปคอนเสิร์ตของคุณสักครั้ง หวังว่าคุณจะได้เดินทางไปลาตินอเมริกาต่อไป คำทักทายจากโคลอมเบีย ฉันรักคุณ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ เราภูมิใจที่โฟมิก ยูนิคเม็ก รักคุณมากเกินไป อย่าลังเลที่จะกลับมา เรารอคุณด้วยความรัก ขอบคุณมากสำหรับการเยี่ยมชม เม็กซิโก ฉันรักพวกคุณ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันยังไม่เชื่อว่าฉันอยู่ที่นั่น ฉันหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ พวกเขาจะได้แสดงคอนเสิร์ตในที่ที่ใหญ่ขึ้น ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ดีใจมากที่ได้เห็นทุกคนได้รับความรักนี้ ท้ายที่สุดแล้วคุณสมควรได้รับสิ่งนี้และอีกมากมาย ขอบคุณเม็กซิโกสำหรับการแสดงความรักของโฟมิกนี้ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันไม่ได้มาจากเม็กซิโก แต่ฉันก็อยากให้พวกเขามาที่ประเทศของเราบ้างเหมือนกัน ยูนิคแห่งเปรูจะต้อนรับคุณ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ขอบคุณที่มานะ มันเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของฉัน เม็กซิโกรักคุณ ขอบคุณโฟมิก มาที่ความคิดเห็นต่อไปนะคะ ฉันจะไม่มีวันลืมวันนั้น โปรดกลับมาเร็วๆนี้ เรารักคุณ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ วิเศษมาก รักนะ เรากำลังรอตาของบราซิล ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ขอบคุณที่มาที่เม็กซิโก พวกเราหลายคนไม่สามารถไปได้ แต่เราจะสนับสนุนพวกเขาต่อไป ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการเยี่ยมชมของคุณและกลับมาเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อไปนะคะ ฉันรักคุณโฟมิก ขอพระเจ้าอวยพรพวกคุณทุกคน คนที่สวยงามของฉัน ฉันรักคุณทุกคน มาฟังความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันรักคุณ ขอบคุณที่มาที่เม็กซิโก และพยายามพูดภาษาสเปน ฉันรักคุณ ต่อไปจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ดีใจที่ได้ไปเม็กซิโก และมีช่วงเวลาที่ดี ฉันหวังว่าคุณจะมาโบลิเวียในอนาคต พวกเรารักพวกคุณมาก ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของชาวเม็กซิกันและชาวลาตินอเมริกา หลังได้รับชมมินิคอนเสิร์ตของวงโฟมิก ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ